สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่โพสต์ Facebook แล้วมียอดไลค์น้อยนะคะ อยากเปิดการมองเห็นนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ และถ้าใครที่จิ้มลิงก์แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นสามารถ Copy ลิงก์นะคะ แล้วก็มาค้นหาใน Google กันได้เลยเนาะเมื่อค้นหามาแล้วนะคะ มันก็จะเจอเป็นหน้านี้เนาะให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะของ Facebook เป็นของแอคชาวต่างชาติเนาะ ก็เลือกเป็นนี่เลยค่ะ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่กันได้เลยนะคะ แล้วเลือกใช้เป็นบริการที่รวดเร็วนะ แล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ เราใช้เป็นเลขบริการที่ 1224 นะคะ อันนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ก็คือลิงก์โพสต์ของเรานั่นเอง Copy เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง แล้วก็เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำของเราอยู่ที่ 30 นะคะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 12 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 3 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานและยังไม่มีเงินในระบบนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินผ่านช่องทางนี้กันก่อนได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ คือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะ แล้วก็อีก 2 ช่องทางนะคะ เป็นสำหรับ True Money Wallet นะคะเรามาดูที่ซองอั่งเปากันก่อนได้เลยนี่นะคะ การส่งซองอั่งเปานะคะ ก็คือทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะสำหรับใครที่เติมผ่านซองอั่งเปานะคะ ให้ไปที่ตัวช่วยเหลือเพื่อติดต่อกับแอดมินกันต่อได้เลยนะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ เป็น True Money Wallet เลยนะคะ นี่นะคะ ให้เลือกช่องทางของเราเป็น True Money Wallet แบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ยอดเงินนะคะ นี่ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใส่ยอดรวม จากนั้นให้กดจ่ายได้เลยนะคะ เรามาดูที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นของนี่เลยค่ะ IG Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ Discord Snapchat นะคะ Telegram ก็มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยเนาะ มีค่าบริการบอกให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้นะคะ แต่ละออเดอร์นะคะ ก็จะมีเวลาเฉลี่ยไม่เท่ากันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ แจ้งให้เป็นแบบนี้เลย สามารถคลิกไปดูที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าลิงก์ของเราถูกหรือเปล่าเนาะมันก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาที่ตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้วเกิดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้านะคะ หรือว่าต้องการที่จะยกเลิกออเดอร์เนาะการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้กันได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทาง เพื่อสร้างพันธมิตรอย่างหนึ่งเลยนะคะ หรือว่าเป็นการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยก็ได้นะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลย จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ 79 คนนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นเนาะ งั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ หลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์เราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จาก 80 กว่าคนนะคะ จาก 80 คนก็กระโดดขึ้นมาเป็น 135 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดรออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะครบตามที่เราต้องการแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันด้วยนะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์เนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ